สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการตั้งเสาและเทคานคอดินสำหรับทำรั้วกำแพงสำเร็จรูปนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการวางแผ่นพื้นกันค่ะ วิธีการวางหรือประกอบแผ่นพื้นนะคะเราก็จะใช้แผ่นพื้นหันหน้าด้านใดด้านหนึ่งเข้าหาตัวบ้านนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะหันด้านเรียบเข้าหาตัวบ้านค่ะ เนื่องจากหน้างานของเรานะคะก็จะเป็นพื้นที่แคบค่ะ รถยกแผ่นไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ เราจะต้องใช้แรงงานคนนะคะในการยกแผ่นขึ้นประกอบค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนอันตรายนะคะ และก็มีน้ำหนักที่มากของแผ่นนะคะ ต้องใช้แรงกายในการยกแผ่นขึ้นประกอบนะคะ การยกต้องมีความพร้อมเพรียงกันค่ะถึงจะทำการยกแผ่นขึ้นวางประกอบได้นะคะสำหรับใครที่จะทำการติดตั้งรั้วสำเร็จรูปแบบนี้เองนะคะ ต้องศึกษานะคะระมัดระวังถ้ามีความเป็นไปได้นะคะ ให้นำรถยกหรือรถเฮียบนะคะทำการยกแผ่นขึ้นประกอบค่ะสำหรับความยาวของรั้วที่เห็นในคลิปนะคะ นี่ก็จะมีความยาวทั้งหมด 24 เมตรค่ะ เราจะแบ่งเป็นช่องละ2 เมตร 50 ได้ทั้งหมด 10 ช่องนะคะเราจะใช้ความสูงเป็นแผ่นพื้นทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ ความสูงโดยเฉลี่ยนะคะ รวมทั้งตัวคานนะคะรั้วนี้ก็จะสูง1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ส่วนหัวเสาด้านบนนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นไปสำหรับการเททับหลังหรือการติดตั้งระแนงเหล็กนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นไปประมาณ 15 เซนติเมตรค่ะสำหรับวัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะมีเสาไอความยาว 3 เมตรทั้งหมด 11 ต้นนะคะ ก็จะมีแผ่นพื้นความยาว2 เมตร 50 40 แผ่นค่ะ ส่วนหินและทรายนะคะ ก็จะใช้อย่างละ 3 คิวค่ะ ส่วนปูนนะคะก็จะใช้ไปทั้งหมด 16 ถุงค่ะส่วนขนาดของปลอกคานที่เราใช้ทำคานคอดินนะคะ ก็จะเป็นปลอกคานขนาด 10 คูณ 20 เซนติเมตรนะคะ ส่วนเหล็กสำหรับทำคานนะคะ ก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อย 3 หุนค่ะ เหล็กข้ออ้อยนะคะ เราก็จะใช้ไปทั้งหมด 22 เส้นนะคะ รวมงบประมาณในการซื้อวัสดุก่อสร้างนะคะ ก็จะใช้ไปทั้งหมด 25,800 บาทค่ะสำหรับการทำรั้วความยาว 24 เมตรนี้นะคะ หน้างานที่เห็นนี้นะคะก็จะอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะจ้าง ทีมงานแม่น้องซันนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0954681044 ค่ะช่างก็จะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound sound. Sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound.
White boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
หลังจากที่เราประกอบแผ่นพื้นแผ่นสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการยาแนวตามขอบเสาค่ะ จะสังเกตได้ว่าตามขอบเสาตัวไอนะคะ ก็จะมีช่องว่างค่ะ เพื่อที่จะกันไม่ให้แผ่นเคลื่อนไหวได้นะคะ เราก็จะทำการยาแนว โดยจะใช้ปูนผสมน้ำนะคะ มาลูบเก็บรายละเอียดตามขอบเสาแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ